คมชัดลึกอวอร์ดออกมาอัปเดตของคะแนนโหวตแต่ละสาขาแล้วค่ะ และสาขา KA สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมของเรานะคะ ใครจะเป็นที่หนึ่งใน สาม ช่องทางดังนี้ค่ะ
ครับผม
อ่า
ล่าสุดนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดนับถอยหลังครับ นับถอยหลังโค้งสุดท้ายจริง ๆ นะครับผมกับการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่จะปิดโหวตในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะประกาศผลโหวตนะครับ ทั้งประเภทยอดเยี่ยมและประเภทยอดนิยมนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ณ True Icon Hall ไอคอนสยามนะครับอ่ะล่าสุดครับ ล่าสุดคือโค้งสุดท้ายนับถอยหลัง ยี่สิบเอ็ด วัน
ค่ะ
อ่า ยี่สิบเอ็ด วันสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้คะแนนเนี่ย คะแนนคือแบบยิ่งกว่าตอนแรก ๆ อีกนะ คะแนนคือบางคนมาแบบมาแรงก็ทิ้งห่างไปเลย
เร่ง ค่ะ
หรือบางคนก็แรงขึ้นมาแซงแบบหลายอันดับก็มีพี่น้องครับ
ค่ะ
ล่าสุดผลคมชัดลึกอวอร์ดเป็นดังนี้
ค่ะ เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสามเมษายนนะคะ
ครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาทางด้านเพจคมชัดลึกนะคะ ก็ได้ออกมาอัปเดตผลคะแนนโหวตจาก สาม ช่องทางค่ะ นั่นก็คือเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook แล้วก็ตตนะคะแอปดำค่ะซึ่ง
ครับ อือฮึ
สาม ช่องทางนี้เป็นการโหวตฟรีนะคะที่มีสัดส่วนก็คือ
ครับ
สิบ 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 ฉะนั้นรวม สาม ช่องทางก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะบ่าวโจ้
ครับผมคือเรียกว่าคะแนนหน้าบ้านนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านี้เราเห็นแล้วหลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
หลังบ้านใครครองอยู่บ้างอ่ะหลังบ้านคือณตอนนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อุ๋งอิงอยู่อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ
ไรอันอยู่อันดับที่สอง ยูริอยู่อันดับที่สามนะครับ
ค่ะ
อันนี้สำหรับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับ คะแนนหลังบ้าน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนนผ่านทาง ไลน์ Shop นะครับ หลังบ้านอีกหนึ่งช่องทางที่เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการโหวตทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไรอันกาดบัณฑิตนะครับ ครองอันดับที่หนึ่งของ เอส เอ็ม เอสนะครับ
อืม
แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่อันดับที่สองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องยูริอยู่อันดับที่สามนะครับอืมอ่ะก็เรียกได้ว่าหลังบ้านเรารู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไรอันอยู่อันดับที่หนึ่งกับอุ๋งอิงอยู่อันดับที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เอสเอสคืออุ๋งอิงนะคะ
คนละหนึ่งช่องทาง ครับ
แล้วก็ไรอันนี่คืออยู่ใน ไลน์ Shop
ใช่ครับอ่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับล่าสุดเปิดคะแนนอีกหนึ่งฝั่งก็คือหน้าบ้านหน้าบ้านรวมกันก็คือ
หน้าบ้าน
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ เอส เอ็ม เอส เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูคะแนนกันสำหรับสาขา KA สาม นะครับ
ค่ะ KA สาม นะคะ ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมค่ะ อันดับหกนะคะ อยู่ที่ เค เอ สามห้า น้องอาอายสกุณาพรค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้
ส่วนอันดับที่ห้านะครับ
ค่ะ
อันดับที่ห้าได้แก่คุณนุกธนดลนะครับ เค เอ สามสอง ครับ
ค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ โอ้โห เค เอ
อู้
เค เอ สามสาม น้องยูริโตเกียวมิวสิก
โห
ยูริว่าแล้วจะบอกว่า เค เอ สามสอง คุณนกธนดลลงไปที่ห้าแล้วที่สี่นั้นเป็นน้องยูริ แล้วที่สาม
และอันดับที่สามครับ อันดับที่สามได้แก่น้องคอปเตอร์วงศิลป์หรือน้องคอปเตอร์ณัฐกรนะครับ เค เอสามหนึ่ง
ค่ะ
ครับโอ้แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่สามพี่น้องครับ
แซงอ่ะ
แล้ว
แล้ว
เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ Shop คอปเตอร์ก็มาแรงนะไม่แน่นะคอปเตอร์อาจจะติดติด
ก็มาแรง
top สาม
เออ
อันนี้คือติด top สามหน้าบ้านแล้วนะ
หน้าบ้านแล้วนะ top สามในหน้าบ้านแต่หลังบ้านอีก
อ่ะฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
เนี่ยอ่ะ
ซอสีประกาศต่อ เดี๋ยวเราจะไปหาคะแนนที่อื่นก่อน
อันดับที่สองนะคะเป็นน้องอุ๋งอิงค่ะ เค เอ สามหก อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ครับ
นะคะแล้วก็มาอันดับที่หนึ่ง
อือฮึ
อ่ะ เค เอ สามสี่ น้องไรอันกาจบัณฑิต
ครับผม
โอ้โหไรอันคือ คือคลองหนึ่งถึงสอง อ่าสามช่องทางเล็กแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางใหญ่เลยคือรวมเป็น ไลน์ช็อปเนาะก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็หน้าบ้านคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ย
ครับ
น้องไรอันนำที่หนึ่ง
คือตอนนี้ ตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้อันดับหกคืออาอาย
ค่ะ
อันดับห้าคือนุกธนดล
ค่ะ
อันดับสี่คือน้องยูริเนี่ยเห็นไหม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาประกาศวันที่ สิบแปด เมษายนสิบแปด
ค่ะ
เมษายนอันดับที่สามคือน้องยูริ
ค่ะ
อันดับที่สี่คือน้องคอปเตอร์ แต่
ใช่
คอปเตอร์แซงน้องยูริขึ้นมา น้องคอปเตอร์แซงน้องยูริขึ้นมาในคะแนนหน้าบ้านครับพี่น้องครับ
ในหน้าบ้านนะทุกคน หน้าบ้านก็จะมี Facebook
อืม แต่อันดับที่หนึ่งที่สองอันดับอันดับอื่นอ่ะเขาเหมือนเดิม
ต่อต่อ เว็บไซต์ ยังคงหลัก
แต่มีเปลี่ยนแปลงคือคอป
สามสี่
คอปเตอร์แซงขึ้นมาแค่นั้นเอง
ใช่สามสี่ห้า
อืม
อ่าคุณนุกก็คืออันดับที่ห้า
นุกไม่นุกอยู่อันดับที่ห้าอยู่แล้ว
อ๋ออยู่แล้วอ๋อ
มีแค่น้องคอปเตอร์กับน้องยูริ
ค่ะ
ที่
สับกันขึ้นลงอ่า
สลับกันอืม เอายังไง
ยังไง
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องครับ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ยังไม่ได้ปิดโหวตเนาะ
ค่ะ ใช่ยังไม่ได้ปิดโหวต
เขาก็จะปิดโหวตในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ก็ยังช่วยกันโหวตได้อยู่ผ่านทาง ห้า ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหวต โหวตฟรีเนาะหน้าบ้าน
ค่ะ
สาม ช่องทางนะครับ คิดเป็นสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ช่องทางละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึกอวอร์ด ดอทเน็ต
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผ่านทาง อ่า Facebook คมชัดลึกอวอร์ด
ค่ะ
แล้วก็คมชัดลึกนะครับ แล้วก็ผ่านทางแอปดำต่อต่อ อันนี้คือคิดเป็นสัดส่วน
ค่ะคุณชลี
สัดส่วนช่องทางละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ค่ะ
อ่าโหวตแบบสมทบทุนนะครับ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เอส เอ็ม เอส นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่านทาง
ค่ะ
ไลน์ Shop อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขาก็บอกว่าการโหวตแบบสมทบทุนนะครับ
ค่ะ
รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับสภากาชาดไทยนะครับ โครงการจัดหาทุนเพื่อก่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจรนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ
ค่ะและเรียกได้ว่าการโหวตนะคะของเราเนี่ยมีเวลาอยู่ประมาณสิบวันรวมวันนี้ อ่ารวมวันนี้ก็ตอนสิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสี่ไงเหลืออีกหกวันก็สิ้นเดือนแล้วก็ถึงวันที่สี่พฤษภาก็ประมาณสิบวันนะคะแต่นับถอยหลังประกาศโหวตนี่ก็สำคัญซึ่งงานนี้จะเป็นงานใหญ่
อืม อืม อ๋อ นับถอยหลังคือนับถอยหลังสู่วันประกาศเหรอ
ใช่ค่ะ นับถอยหลังที่เบาโจ้ได้เกริ่นขึ้นในช่วงต้นนะคะ ก็คือ
อ่าฮะ
นับถอยหลังวันประกาศเนี่ยคือยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
แล้วทีนี้
เอ้า
การโหวตเนี่ยจะถึงวันที่
เอออีกสิบเอ็ดวันเองอีกสิบ
ใช่อีกสิบเอ็ดวันทุกคน
เอาพี่น้องครับโค้งสุดท้ายจริงๆนะตอนเนี้ย
อ่าสุดท้าย
ต้องต้องรีบต้องเร่งนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ คมชัดลึกอวอร์ดถึงได้มาอัปเดตคะแนนอยู่ตลอดทุกวีคทุกสัปดาห์เนี่ย
ครับ
แล้วก็บางสัปดาห์ก็มีอัปเดตถึงสองช่องทางสามช่องทางด้วยกัน
อือหือ
เพราะว่าตอนนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ เหลืออีกประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วันเนี่ย เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ยจะทราบกันดีเห็นไหมเขามาเร่งโค้งสุดท้ายกันเยอะมากแซงกันละนาวค่ะ
อือหืออือหือ จริงจริงจริง ครับโอ้แต่แต่พูดถึงว่าคอปเตอร์นี่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ
ไม่แน
ไม่แน่นะไม่แน่นะพี่น้องครับไม่แน่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้
่ ไม่แน่ ถ้าหลังบ้านเนี่ยแซงขึ้นมาได้อีก แล้วก็แซงขึ้นมาเป็นหนึ่งได้นี่ไม่แน่นะโค้งสุดท้ายอ่ะ
จริง อืมแล้วก็อ่าศิลปินนะครับทั้งหกท่าน top หกของแต่ละสาขานะครับก็น่าจะมีการเชิญเนาะไปงานเพื่อที่จะเดินพรมแดงกันทุกๆคนเลยนะครับใน
ค่ะ
top หกนะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปลุ้นพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเลยว่าใครจะเป็นผู้ครองรางวัลยอดนิยม
ค่ะ ค่ะ
ของแต่ละสาขาไปครอง
ค่ะ
ก็อยู่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วแล้วก็ทีนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะสาวสีคือ
ค่ะ
จะมีโชว์ของฝั่งลูกทุ่งหมอลำอ่ะเข้าไปในนั้นด้วยแต่เขายังไม่ได้เผยว่าเป็นใคร
อ่า เผยยังไม่เผย ซึ่งน่าจะคงอยู่ในช่วงที่ระหว่างนี่แหละการโหวตสิ้นสุดลง
อือฮึ
แล้วก็จะมีในเอ่อการติดต่อเข้าไปในภายหลังเนาะว่าศิลปินท่านใดนะคะ
ครับ
จะได้โชว์บนเวทีอันยิ่งใหญ่อันทรงเกียรตินี้ละกัน
อ่ะฮะ
รอติดตามได้เลยนะคะ วันประกาศผลก็คือนับถอยหลังแล้วนะคะ แต่ว่าวันโหวตถึงเนี่ยเหลือแค่อีก สิบเอ็ด วันนะคะ ถึงวันที่
ครับ
สี่ พฤษภาคม
อือฮึ
ย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าลืมละกันรักศิลปินท่านใดก็โหวตตาม ห้า ช่องทางที่ได้เกริ่นมาเลย
อืม
หรือว่าเข้าไปดูที่หน้าเพจของคมชัดลึกอวอร์ดได้นะคะ เขาจะแจ้งรายละเอียดตามตามรายละเอียดเลยนะคะ
ครับ ครับผมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆพี่น้องครับอะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับรางวัลนี้จะเป็นของใครก็อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับแล้วที่เป็นผู้ผลักดันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โหวตเข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะครับโหวตให้ศิลปินแล้วก็อย่าลืมผลักดันสนับสนุนนะครับผลงานของศิลปินทุกๆผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานอ่าที่ปล่อยออกมาทางอะไรนะเป็นผลงานเพลงนะครับหรือว่าเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดหรืองานแสดงหรือว่า
อ่า ค่ะ งานแสดง ผลงานเพลง
ผลงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็สนับสนุนองค์กรด้วยในแต่ละองค์กรเนาะพี่น้องครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการผลักดันควบคู่กันไปเติบโตควบคู่กันไปนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ซิงเกิลออนไลน์ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ